องครักษ์เหรอทุกคน เฮ้ย ใช่ไหม องครักษ์นี่ทุกคน
ใช่
เดี๋ยวผมขอถามอะไรสักหน่อยก่อนครับ ว่าทำไมถึงผู้นำพงษ์จะมีเรื่องคุยอะไรกับผมครับ
ข้าไม่อาจรู้ได้ มันเป็นเรื่องของท่าน ยัง ผีกองกอยป่ากำลังออกอาละวาด
ผีกองกอยป่า
ใช่
มัน
เจ้าระวังตัว
ครับครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน <coughs> ก็ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย <coughs> ผมขอ ถ่ายคลิปแบบว่าชิลๆสบายๆนะ วันนี้ผมจะไปพักที่ ห้วยอยู่ห้วยหนึ่งนะ ซึ่งต้องบอกว่าห้วยนั้นเนี่ยเป็นห้วยที่ สวยงามนะทุกคน ก็ถือว่าห้วยนั้นผมเองก็เคยมาอยู่รอบหนึ่งละ ก็วันนี้ผมจะกลับไป อาบน้ำเล่นน้ำตรงนั้นสักหน่อยหนึ่งนะครับทุกคน พอดีว่าผมเองเนี่ยเจองานหนักๆหรือเจอเรื่องอะไรร้ายๆนะมาเยอะนะ ก็วันนี้ขอ มาพักแบบสบายๆสักคนเดียวนะ ก็ ทุกคนที่ผม สะบัดแมลงสะบัดมือบ่อยๆตบเนี่ยบ่อยๆ คือแมลงมันเยอะนะครับทุกคน ก็พอดีว่าฝนตกด้วยนะ ผมดูจากสภาพพื้นดินแล้วเนี่ยนะทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไป ให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปที่ลำห้วยนั้น กันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป Let's go ลุย ครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ผมเองเนี่ยเริ่มจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆแล้วนะ ทุกคนก็ลองสังเกต ทุกคนก็จะได้ยินเสียงนะ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ละทุกคนก็จะถึงแล้วนะ เพราะว่าเสียงน้ำเนี่ย ดังมากๆ ผมก็คิดว่าคงจะเป็นเสียงน้ำชัวร์ๆเลยนะ เมงก็ต้องเดินเนี่ย ต้องคอย ปัด ตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าแมลงที่มันชอบเข้าตาเนี่ย เยอะมากๆ เสียงนกก็ร้องเพราะมากๆเลยนะครับทุกคน ถ้าเจอเห็ดสักหมู่นี่ก็คงดีเลยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เห็ดกำลังจะออกอีกแล้วนะครับทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศที่นี่นะเต็มไปด้วยไผ่หนามนะ แมลงเยอะมากเลยทุกคน เริ่มมาถึงจุดตรงที่ เสียงน้ำมันดังขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โหทุกคน ผมต้องบอกว่าตอนนี้ผมเองก็ มาถึงแล้วนะครับทุกคน นี่เลย รกมากๆเลยนะ ลูกมะเดื่อก็ตกเต็มเลยทุกคน นู่นไง นี่ไงทุกคน น้ำขุ่นนะ แต่ก็ สามารถเล่นได้ไม่ต้องไอ้มันไม่ ขุ่นมากเท่าไหร่นะ มันก็ยังพอ มองเห็นอยู่หน่อยๆนะ น้ำก็ถือว่า แรงพอสมควรนะครับทุกคน เพราะว่าน่าจะฝนตกจริงๆแหละนะ ตกใจทุกคนคิดว่า หัวปลานะตรงเนี้ยแต่เป็นใบไม้ นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอ นั่งพักชิวๆตรงนี้สักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับก่อไฟไว้หน่อยหนึ่งนะเพราะว่า แมลงเยอะมากเลยและอีกอย่าง คงจะจุดติดยากนิดหน่อยนะ เพราะว่า พื้นเอ้ย ฟืนมันค่อนข้างที่จะเปียกค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน ไปจะเริ่มทำการก่อไฟสักครู่นะครับทุกคน ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเองก็ได้ฟืนมาพอสมควรแล้วนะ ก็ผมจะก่อตรงนี้เลยนะ ใจกลาง ตรงนี้เลย นะครับทุกคน ก็ถ้าฟืนหรือ ที่มัน อยู่ตรงนี้มันหมดผมก็จะพยายามหาบริเวณใกล้ๆนี่นะตาม กิ่งแห้งๆแบบนี้เลยนะทุกครับทุกคน นี่ผมก็หักตาม กิ่งไผ่นี่นะ ทุกคน ใช้กิ่งแห้งๆเล็กๆดีกว่านะทุกคนมันติดง่ายกว่านะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวทำการ เริ่มก่อไฟกันเลยนะครับทุกคน เล่นน้ำไปด้วยแล้วก็มีกองไฟอุ่นๆแบบนี้นี่ดีเลยนะครับทุกคน เสียดายทุกคนมัน เอามายากนิดหนึ่งนะพวกเก้าอี้เนี่ยถ้าเอามาได้เนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ สบายมากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าไฟมันติดดีเนี่ยทุกคนผมจะหา ฟืนหรือไม้ที่มัน ใหญ่ๆนะให้มันติดได้ นานๆเลยนะ เดี๋ยวคงไม่พอนะครับทุกคน เดี๋ยวก็คงติดของมันนะครับทุกคน เดี๋ยวให้มันติดดีก่อนครับทุกคน แล้วก็ผมจะหา ไม้ใหญ่ๆเป็นที่เป็นฟืนเนี่ยมา ทับไว้ข้างบนเพื่อให้มันติดนานๆนะ ก็รอมันติดนะทุกคน ตอนนี้ ก็อีกไม่นานก็คงจะติดละ ครับทุกคนก็ตอนนี้ไฟผมก็เริ่มจะติดแล้วนะ เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งผมก็จะลงไป เล่นน้ำตรง บ่อข้างล่างนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผม ไล่พวกยุงพวกแมลงเนี่ยไม่มีสักตัวแล้วนะ ตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยละ แล้วตอนนี้ไฟก็เริ่มลุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคนนี่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงต้องหา ฟืนที่ใหญ่กว่านี้นะ มาทับข้างหน้าหรือข้างบนเนี่ย เพื่อให้ไฟมันติดได้นานๆนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ถือว่า เป็นอะไรที่ดีสุดๆแล้วนะ ตอนนี้ก็แมลงยุงหายเกลี้ยง เดี๋ยวค่อยลงไปเล่นน้ำเสร็จ เราจะทานอะไรเล่นๆสักหน่อยนะทุกคน พอดีเตรียมมาในกระเป๋าด้วย นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องอีกมุมหนึ่งข้างบนนู้นนะ ถ่ายลงมานะครับทุกคน ไป นะให้ดูบรรยากาศที่ผมเนี่ยนั่งพักนะว่ามันดีขนาดไหนนะทุกคน ไป ทุกคนครับ กล้องมันอาจจะไกลไปหน่อยนะ เพราะว่า ผมเก็บไว้บนต้นไม้นะทุกคน ผมจะพูดเสียงดังนิดนึง นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ชิลมากๆเลยทุกคน นั่งอุ่นๆบวกกับเสียงน้ำอย่างนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะทุกคนธรรมชาติเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นธรรมชาตินะทุกคนเพราะว่า ไส้เดือนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ดึงมาได้ตัวหนึ่งเฉยเลยทุกคน ปล่อยมันไว้นะ ให้มันอยู่ตามธรรมชาติของพวกมัน คนเสียงอะไรวะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรเดินมาเลย เหมือนมีใครเดินมาจากข้างในนั้นหรือเปล่า สักครู่นะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปแอบดูก่อนว่ามันเป็นใครนะครับทุกคน มันอาจจะตามกลิ่นควันไฟมาหรือเปล่านะ ครับทุกคนไปแอบไปก่อน ครับทุกคน ตอนนี้ผมต้อง แอบอยู่หลังต้นไม้ก่อนนะ ผมก็พยายามหาส่องดูนะว่า มีใคร เดินออกมาหรือเปล่า นะครับ เห็นนะนะบนเจอไหม องครักษ์เหรอทุกคน เฮ้ย ใช่ไหม องครักษ์นี่ทุกคน เดินลาดตระเวนถึงนี่เลยเหรอ จะเจอกองไฟของผมหรือเปล่านะที่ก่อไว้ตรงนี้ทุกคนนั่นนะ
อยู่ที่นี่ ออกมา ออกมา
องครักษ์ ใช่องครักษ์เมืองลับแลไหม
ใช่ ชายกิจข้ามีเรื่องด่วนจะแจ้งเจ้า
เรื่องอะไรครับ
ไปกับข้า
ไปไหนล่ะครับ
เมืองลับแล
ไปเมืองลับแล
ผู้นำพงต้องการจะคุยกับเจ้า
ใครมีเรื่องจะคุยกับผมนะครับ
ท่านผู้นำ
ท่านผู้นำพงษ์
ใช่
เดี๋ยวผมขอถามอะไรสักหน่อยก่อนครับว่าทำไมถึงผู้นำพงษ์จะมีเรื่องคุยอะไรกับผมครับ
ข้าไม่อาจรู้ได้ มันเป็นเรื่องของท่าน ข้า ไม่ควรต้องไปรู้เรื่องนี้ หน้าที่ของข้าคือมาตามเจ้า
อ๋อครับ
เท่านั้น
โอ้ คือมันผู้นำพงให้ผมรีบเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เรื่องด่วนมาก
ด่วนมากๆทุกคนครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ ที่องครักษ์ออกมา ให้ผมเข้าไปในเมืองลับแลเนี่ย ผมเองก็ เพิ่งจะมาตรงนี้ก็มีเรื่องให้ผมต้องปวดหัวอีกแล้วนะ อันนี้องครักษ์จะเข้าไปเลยใช่ไหมครับ หรือว่าจะขอนั่งพักตรงนี้ก่อน
แล้วแต่เจ้าสะดวกตอนไหน ข้าพร้อมตลอด
อ๋อได้งั้นเดี๋ยวผมขอ หยุด พักตรงนี้ก่อน สักครู่แล้วก็จะเดินทางไปพร้อมกับองครักษ์เลยได้ไหม
ตามใจเจ้า
อืม โอเคก็อย่างที่องครักษ์บอกนะทุกคน
แต่อย่านานเกินล่ะ
ได้ครับ กล้องผมจู่ๆมันก็มัวนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่นะ นะทุกคน เดี๋ยวผมขอ พักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็จะเดินทางไปกับพร้อมกับองครักษ์เลยไม่รู้ว่าผู้นำพงเนี่ย มีเรื่องอะไรจำเป็นหรือจะแจ้งอะไรให้ผมทราบหรือเปล่าให้ผมระวังตัวไว้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะทุกคนอันนี้ก็ยัง บอกไม่ได้นะว่าเป็นเรื่องอะไรขนาดองครักษ์ของเมืองลับแลเองก็ยังไม่ทราบเลยนะว่าผู้นำพงเนี่ย จะคุยอะไรกับผม ต้องดูรอบๆก่อนนะว่าตอนนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าผมเองก็ยังไม่กล้าเข้าไป หากับองครักษ์แบบใกล้ชิดเลยนะเพราะว่าผมเองก็กลัวเหมือนกันนะกลัวจะเป็นพวก สมิงอย่างเงี้ยทุกคน นะครับ ไป ทุกคนครับงั้นเดี๋ยว ผมเองเนี่ยก็จะขอเดินทางไปกับ องครักษ์ท่านนี้แล้วนะ ซึ่งต้องรีบไปละเขาบอกนะครับทุกคน
กลับไปด้วย
ได้ครับ ครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวปิดคลิปและเดินทางไปกับองครักษ์ก่อนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะอัปเดตให้ดูนะผมจะแอบเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะทุกคนพูดแบบเบาๆนะ นะครับทุกคนไป
ตอนนี้ รู้หรือยัง ผีกองกอยป่ากำลังออกอาละวาด
ผีกองกอยป่า
ใช่
มัน
เจ้าระวังตัว
ครับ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  ทุกคน ก่อนจะไป องครักษ์ก็ทิ้งท้ายไว้ว่ามีกองกอยป่า นะให้ระวังตัวไว้ให้ดีนะครับทุกคน
ออกอาละวาดกินเนื้อสด แล้วมันก็ เป็นกองกอย หนังเหนียวมีอาคม
อ๋อครับ
มันมีอาจารย์ แต่ข้าไม่รู้อาจารย์เป็นใครมาปล่อยไว้ในป่า
ครับองครักษ์
ระวังไว้ให้ดีล่ะ
ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไว้พบกันคลิปหน้าเลยนะ ผมจะเดินทางไปละ นะครับทุกคนไป สวัสดีครับทุกคน